สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าผักสลัดใบเหลืองในช่วงฤดูร้อน มันมีกี่สาเหตุ แล้วก็สังเกตแบบไหนว่ามัน ใบเหลืองเพราะอะไร เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาตั้งแต่ปี 2017 ซึ่งตอนนี้ก็หลายปีแล้วครับแนวทางการทำของผมก็คือผมไม่วัดค่าน้ำ ใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก ลูกสวนหรือเพื่อนๆที่ปลูกให้ผมนี่ก็จะเป็นน้ำประปาบ้างน้ำ บาดาลบ้างก็ปลูกไม่วัดค่าน้ำเติมปุ๋ยครั้งเดียวแค่นั้นครับเอากันแบบนี้ง่าย ๆ เลยเอาวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่า ผักสลัดใบเหลืองมันเกิดขึ้นจากอะไรและสังเกตยังไง แก้ยังไง มาดูครับขออนุญาตสลับกล้องครับ ตอนนี้ทางสวนมีพริกป่นแล้วนะครับมาดูครับ ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่น คั่วมือเลยนะครับคั่วเอง แล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับ รสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับ เก็บไว้ได้นาน ซึ่งผมขายกระปุกละ 89 บาทครับ ค่าส่งครั้งละ 30 บาท เก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับ มีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับมาดูทางนี้ดีกว่า เมื่อคืนน่ะ ของผมที่บ้านนะเจอลมแล้วก็ฝนฝนไม่นานครับ แต่ลมนี่ก็โหดร้ายอยู่ ก็เล่นเอาดูหลังคาผม ผมอยากไปถ่ายตรงนู้นแต่มันยืนลำบากมาดูตรงนี้ครับ ผักสลัดใบเหลือง มันเหลืองมีอยู่ 3 เหตุผลที่ผมเจอนะ อย่างแรกก็คืออากาศที่ร้อน แดดมันแรงมันก็เลยเหลือง อย่างที่ 2 ก็คือขาดปุ๋ย อย่างที่ 3 ก็คือผักอายุมาก ทีนี้มาดูครับว่า อย่างแรกที่เหลืองเพราะอากาศร้อนสังเกตยังไงดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะ ตัวนี้ไม่เหลืองนะครับ แต่ว่าผมเชื่อผมพูดไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถรู้และก็เข้าใจได้ ทางนี้นี่ง่ายกว่า อันนี้เหลืองเพราะแดดแรงนะ ดูตรงนี้เพราะเมื่อวานเนี่ย ไอ อะไร <laughs> สแลนเนี่ยปลิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งเลย แล้วเขาเจอแดดเต็มๆเนี่ย ถ้าโดนแดดแรงเขาจะเป็นอย่างนี้ เขาจะเหลือง และสีพวกนี้เนี่ย มันก็จะเขียวไม่เข้ม มันจะเขียวจางๆ อันนี้คือเพราะว่าโดนแดดแรงนั่นเอง มันเลยเหลือง เหลืองเพราะแดดแรง ทีนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะฟื้นไหมอ่ะ ดูพอผมเอาสเลนมาครอบคืนเนี่ย มันก็เริ่ม เขียวมาคืนนะฮะ แป๊บเดียวครับฟื้นตัวเร็วครับผักสลัดไม่นาน ถ้าเรารู้สาเหตุและรีบแก้ทัน ทีนี้ ถ้าปุ๋ยไม่พอล่ะ เหลืองยังไง ถ้าปุ๋ยไม่พอ เหลืองและก็ต้นเขาจะแคระแกรนเหมือนไม่ขยับไม่โตนะครับเขาจะอยู่แบบ ทรงๆไม่โตเลย แต่รากยังสวยปกตินะครับ รากแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดปุ๋ยไม่พอรากก็สวยใสแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่า ตัวต้นเขาเนี่ยจะไม่โตต่อไป มันจะ มองว่าแบบ มันเหมือนแคระแกรนน่ะ แล้วก็ใบจะไม่สดชื่น จะไม่สะพรั่งไม่เงา นั่นคือเพราะปุ๋ยไม่พอ ตัวนี้ก็เพิ่มปุ๋ยเอาครับ แต่ว่าปุ๋ยแต่เจ้าต่างกันเนาะถ้าผมพูดในส่วนของผม4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ถ้าเกิดใส่ปุ๋ยน้อย ถ้าจะเติม ผมจะเติมจริงๆ ผมเติมช่วงหน้าฝนที่ฝนตกแล้วก็ต้องตักน้ำออก ตักออก3ครั้ง ผมจะเติมกล่องละอย่างละ30 ซีซีแค่นั้น ถ้าเป็นลังกุ้งก็เติมกล่องละอย่างละ20 ประมาณนั้นครับ เติมแบบนั้น แต่ทีนี้ถ้าเราสังเกตว่าปุ๋ยไม่พอก็เติมปุ๋ยได้ การเติมปุ๋ยคือไม่ต้องระยะห่าง A กับ B หรอกครับ เติม ไปพร้อมกันแล้วคนเลยก็ได้ ไม่เหมือนเราปลูกครั้งแรก ถ้าปลูกครั้งแรกผมเนี่ย ผมจะใส่ปุ๋ย A กับ B ในห่างกันอย่างน้อย6ชั่วโมง แต่ว่าที่สวนเนี่ย วันนี้ใส่ A พรุ่งนี้ใส่ B ดูสภาพรากผมก็ประมาณนี้เนี่ย ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 25 มีนาปี 67 บ้านผมร้อนมาก ตอนนี้เวลาก็เที่ยงกว่าๆ แต่ว่าพอดีวันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่อากาศอบอ้าวมากครับ แดดไม่แรงแต่อากาศอบอ้าวร้อน ทีนี้ที่ผมพูดไปก็คือเหลืองเพราะ โดนแดดกับเหลืองเพราะขาดปุ๋ย สังเกตเอานะครับ เหลืองแบบโดนแดดก็เขาจะเหลืองทั้งต้นเหมือนกัน แต่ว่ารากเขาจะมีปัญหาด้วยจะเหลืองๆด้วย แต่ถ้าเหลืองแบบขาดปุ๋ยก็คือรากสวยอยู่ ต้นใบไม่เงา นั่นนะคือขาดปุ๋ย แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเหลืองเพราะอายุมาก ตรงนี้ไม่แปลกครับเอามาดูตรงนี้ที่ผักที่ตรงนี้อายุก็ไม่เยอะหรอกครับ 35 วัน ชุดรุ่นนี้ 35 วัน ที่เก็บไปตรงนี้เป็นกรีนโอ๊กเพราะต้นยืด ช่วงที่ผ่านมาบ้านผมไม่เจอแดดไปหลายวันมากเลยครับ ผักก็เลยยืด น่าจะอาทิตย์กว่านั่นนะครับ ผักก็เลยยืดผมก็เลยเก็บออกก่อน ถ้าผักอายุเยอะ เวลาเขา ต้นยืด เอ้ย ต้นใบเหลืองเขาจะเป็นใบล่างเหลืองนี่ประมาณนี้ฮะเนี่ย เหลืองแบบนี้เพราะอายุเขา เขาก็จะเหลืองแบบนี้ ก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับ เพราะเวลาเราเด็ดขายเนี่ย เราก็เก็บใบล่างเนี่ย เด็ดทิ้งอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปกังวล สาเหตุของผักสลัดใบเหลืองที่ผมเจอหลักๆก็มี3สาเหตุนี่นะครับ อย่างแรกก็คืออากาศร้อน น้ำในรังร้อนด้วยอากาศร้อนด้วย ประสานกัน อย่างที่2ก็คือปุ๋ยไม่พอ ก็วิธีสังเกตก็บอกไปในคลิปแล้วนะครับ อย่างที่3ก็คือผักอายุมาก แค่นั้นนะครับ ที่ผมเจอผักสลัดใบเหลือง มีแค่นี้นะครับ ไปสังเกตดูนะครับว่าของเราถ้ามันเหลืองมันเหลืองเพราะอะไร ก็ดูองค์ประกอบโดยรวม เหลืองเพราะขาดปุ๋ย ต้นไม่โต ใบไม่เงา แล้วก็รากยังสวยอยู่ แต่ถ้าเหลืองเพราะ แดดแรงก็คือระบบรากก็จะ เริ่มมีปัญหาด้วย แล้วก็ตัวต้นก็เหลืองๆ อันก็ ไปเพิ่มสแลนเอา ผมใช้วิธีนี้นะครับ ถ้ามันเหลืองเพราะสภาพแวดล้อมลูกสวนผมหลายคนเนี่ยบ้านผมมันร้อนเนาะ ปกติผมก็ใช้สแลน50 คลุมอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีทำอีกชั้นหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยเหมือนผ้าม่านให้มันรูดเปิดปิดได้ เพราะว่ามันจะช่วยได้ในช่วงอากาศร้อนเรารูดทับ กล้องผมเริ่มไม่ทำงานแล้วอากาศมันร้อน ก็ช่วยได้นะครับ ลองดูรูดเข้าออกช่วงที่อากาศร้อนช่วงบ่าย ผักก็จะมีอาการดีขึ้น เพราะว่าถ้าเราอยากมีผักขายอยากมีลูกค้าประจำเราก็ต้องทำผักให้มันมีขายตลอด แค่นั้นนะครับคลิปนี้พูดยาวไม่ได้ครับเพราะว่าอากาศร้อนกล้องไม่ทำงานแล้วสำหรับผู้ใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับหรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ